ยางที่กรีดแล้วใส่ 0060 จะได้ไหม คุณพี่ทิพย์ยางเครือถามเข้ามานะครับ คำตอบนะครับ ใส่ได้ครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกสูตรนะครับ ใครที่ถามผมเข้ามา ผมก็ตอบใส่ได้หมดแหละครับ <laughs> คืออย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราใส่ได้นะครับ ในการที่ใส่ได้นั้น เราจะต้องรู้ว่าประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ คือปุ๋ยสูตร 0060 นะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้ เขาถ่ายทอดมาว่าไนโตรเจนเร่งโตเร่งใบ ฟอสฟอรัสติดดอกออกผล โพแทสเซียมให้แป้งให้น้ำตาล ให้ความหวานให้น้ำยาง โพแทสเซียมสูตรสูงๆนี้ จะต้องให้น้ำยางเยอะๆ เป็นแน่แท้นะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับ ในการที่น้ำยางนะครับ จะให้ผลผลิตสูงนะครับ เขาจะต้องใช้ธาตุอาหารอื่นร่วมด้วยนะครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ ไนโตรเจนนะครับ พวกโพแทสเซียม อันนี้ก็ต้องได้ใช้ครับ แต่ไม่ได้ใช้สูงถึง 60% อะไรหรอกครับ แคลเซียมนี่ก็ต้องได้ใช้ โบรอนนี่ก็ต้องได้ใช้ สังกะสีก็ต้องได้ใช้ ทองแดงก็ต้องได้ใช้นะครับ และอีกหลายตัวนะครับ จะต้องได้ใช้เหมือนกัน แต่ได้ใช้ตัวละเล็กละน้อยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในการที่พืชเจริญเติบโต หรือพืชจะให้ผลผลิตนะครับ พืชจะอาศัยพวกอากาศ พวกแสงแดดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในการเจริญเติบโตในการสร้างน้ำยางนะครับ แต่จะใช้อาหารอยู่ที่ 4% ครับ ดูตามรูปนี้นะครับ อาหารที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต อาหารที่พืชใช้ในการสร้างผลผลิตนะครับ ใช้แค่ 4% แต่นะครับ ใน 4% นั้นนะครับ จะต้องมีธาตุอาหารที่ครบ 14 ธาตุเป็นอย่างน้อยครับ เขาไม่ได้ต้องการธาตุอาหารเยอะครับ แต่เขาต้องการกินอยู่เป็นประจำครับ เขาต้องการน้อยๆแค่นี้แหละครับ แค่ 4% แต่ต้องการกินอยู่เป็นประจำครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ให้อาหารอยู่เป็นประจำได้นะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ไม่ต้องให้สูง แต่ให้ครบ ให้พอนะครับ 4% เนี่ยนะครับ ให้ประจำประจำทุกเดือนทุกเดือน หรือเดือนละสองครั้งได้อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะได้ผลผลิตสูงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการใส่ปุ๋ยสูตรสูงๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ผลผลิตสูงนะครับ แต่ในการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยที่ครบและที่บ่อยต่างหากนะครับ จะเป็นการให้ผลผลิตที่สูงครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มา สาระดีๆ มีอีกมากมาย หากเพื่อนๆชอบ กดถูกใจและกดติดตามเพจได้ครับ